สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี อี พี ที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ค่ะพี่ขา สี่หนึ่งเจ็ด ประจำเช้าวันพุธ วันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่ๆขาเช่นเคยค่ะน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขา เช้านี้หนึ่งชุด ยี่สิบแปด รายการนะคะรายการที่หนึ่งถึงยี่สิบหก เปิดรายการละ สามร้อย บาททุกองค์ค่ะ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะคะพี่ๆขา หนึ่งองค์ สามร้อย บาทส่งฟรีมีปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ นะคะพี่ๆขาโทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆนะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆค่ะพี่ขากดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องรพีค่ะหนึ่งวันมาสองรอบนะคะพี่ๆขารอบเช้ารอบเย็นนะคะ รอบเช้าค่ะเริ่มต้นลงคลิป เก้าโมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป ห้าโมงเย็นฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะรายการที่หนึ่งจะเป็นสมเด็จปกโพค่ะ สมเด็จปกโพเก่านะคะ มีเป็นเม็ดสีนะคะพี่ขาสีแดงสีฟ้านะคะสีเขียวประมาณนี้นะคะพี่ขาแตกลายงาเก่าๆค่ะสามร้อยบาทนะคะรายการที่สองค่ะเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาสมเด็จเก่านะ สมเด็จเก่ามีเป็นเหมือนตะอ่าตะไบตะไบสีทองนะพี่นะตามภาพนี้นะคะพี่ขา สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยบาทนะพี่นะเก่าสวยค่ะ รายการที่สามนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่แหวนค่ะ เหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะคะพี่ขา เหรียญเก่าเหรียญสวยนะพี่นะ ด้านหลังเขียนว่าพัฒนาชาติไทยนะคะพี่ขา กรปกลางนะคะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ เหรียญหลวงปู่แหวนปีสองหนึ่งนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ รายการที่สี่ค่ะเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างปีหนึ่งศูนย์นะคะ เหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างปีหนึ่งศูนย์จ้ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่ขา ด้านหลังนะคะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะสามร้อยบาทจ้ะ รูปภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆโทรทักไลน์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะ รายการที่ห้าเป็นพระชัยอาจารย์นำนะคะพี่ขา พระชัยอาจารย์นำสี่มุมเมืองค่ะ พระชัยอาจารย์นำสี่มุมเมืองต่อโค้ดใต้ฐานนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หกเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะ พระปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ด้านหลังจะมีเป็นรอยจานค่ะ พระปิดตานะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะพี่ขาเป็นพระปิดตากุวัดท้ายย่านค่ะ เป็นเนื้อโลหะเก่านะคะ พระปิดตากุวัดท้ายย่านนะคะ เนื้อโลหะเก่าค่ะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะพี่ขา รายการที่แปดเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ มีเกศานะคะ พระปิดตาปู่โต๊ะมีเกศาด้านล่างเป็นฝังตะกรุดนะคะพี่ขา ด้านหลังจะเป็นยันดวงค่ะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ขา ปิดตาหลวงปู่โต๊ะด้านหลังยันดวงมีเกศานะคะ เปิดให้พี่ๆที่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้าขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ด้านหน้าเป็นหน้าเงินนะคะพี่ขาหน้ากากเงินนะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ด้านหลังฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รูปภาพไม่ชัดยังไงโทรทักไลน์เพิ่มเติมกันเข้ามานะพี่นะ ไปต่อค่ะพี่ขารายการที่สิบจะเป็นเหรียญเสมาค่ะ เหรียญเสมาหลวงพ่อเต๋คงทองนะคะพี่ขา ด้านหลังจะเป็นนางกวักค่ะ เหรียญเสมาหลวงพ่อเต๋คงทองด้านหลังเป็นนางกวักค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาองค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้ะ สิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะได้มาสององค์นะคะพี่ขา เนื้อหาเก่าๆนะคะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า สิบสามเป็นเหรียญพระพรหมค่ะ เหรียญพระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่ขามีตอกโค้ดนะ เหรียญพระพรหมหลวงปู่ดูค่ะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ สิบสี่เป็นขุนแผนพายคู่หลวงพ่อเต๋คงทองค่ะ ขุนแผนพายคู่นะคะหลวงพ่อเต๋ค่ะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะ สิบห้าเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะพี่นะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ด้านหลังมีโรยแร่นะคะ สิบหกค่ะเป็นเหรียญพระอาจารย์เหล็กค่ะ เหรียญเก่านะพี่นะ เก่าสวยเลยค่ะเหรียญพระอาจารย์เหล็กปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ขา เปิดให้พี่ๆสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สิบเจ็ดเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะ เหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ สิบแปดเป็นเหรียญทรงผนวดค่ะ เหรียญทรงผนวดปีศูนย์แปดนะคะพี่ขาเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ เหรียญทรงผนวดปีศูนย์แปดเนื้ออัลปาก้านะคะพี่ขา วัดบวรนิเวศวิหารนะคะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ สิบเก้าเหรียญกลมหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตห่วงเชื่อมค่ะ เหรียญกลมหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ขาวัดพญาต ห่วงเชื่อมนะคะ สามร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบชินราชใบเสมาเนื้อชินตะกั่วเก่าค่ะเป็นเนื้อชินเก่าเนื้อตะกั่วนะคะพี่นะ เก่าๆเลยค่ะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเบี้ยแก้ค่ะ เบี้ยแก้ถักเชือกเก่าแบบนี้นะพี่นะ เบี้ยแก้ลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สามร้อยบาทนะพี่นะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อชินราชนะคะ หลังอกเราค่ะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ ยี่สิบสามเป็นพระกุเนื้อชินเก่าค่ะ มาในเลี่ยมนะคะ พระกุเนื้อชินเก่าๆค่ะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ไปต่อยี่สิบสี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นแรกค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุด วัดกาหลงรุ่นแรกนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกค่ะ ยี่สิบห้าค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ ยี่สิบหกค่ะ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่บุญใหญ่ค่ะ เจ้าของเขาบอกมาแบบนี้นะพี่นะ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่บุญใหญ่ สามร้อยบาทนะคะ ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ขาเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นรายการพิเศษนะคะพี่ขาสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะเนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาองค์นี้ห้าร้อยบาทนะ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยยี่สิบแปดค่ะพี่ขาเป็นตลับสีผึ้งเนื้อเงินนะคะพี่ขาด้านหน้าจะเป็นรัชกาลที่ห้านะคะ ตลับสีผึ้งค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะ มีรอยจานนะคะพี่ขา ด้านในจะมีเป็นเหมือนเป็นผ้าปิดตาค่ะ ขออนุญาตนะคะ ตลับสีผึ้งนะคะพี่ขา เนื้อเงินนะด้านหน้าจะเป็นรัชกาลที่ห้าค่ะ ด้านหลังก็จะมีเป็นรอยจานนะคะ เก่านะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เปิดให้พี่ๆที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ โอเคค่ะพี่ขาน้องระพีลงครบทุกยี่สิบแปดรายการแล้วค่ะพี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์นะพี่นะศูนย์ เก้า เก้าค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ อ่าสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ